สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบทในอ่าเช้าของมือวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะเมื่อนี้ค่ะแอดผ้า พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องค่ะมื่อนี้ปู่แล้วมีอ่าเลขเชือกมาฝากนะคะ มีเลขเชือกมาฝากแล้วก็ครูจันทรมาเน้นย้ำแนวทางนะคะ พี่น้องคะเอาเช้านี้นะคะ แนวทางของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออเริ่มเริ่มก้อนเด้อเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกมันละรวย channel ของเรือบนหลักสำหรับแฟนครับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่กราบนมัสการปู่ค่ะ
แนวทางจ้ะ
มาถามแนวทางเบิ่งค่ะปู่
แนวทางครับ เมื่อวานไป สะดอกคอฮ้อนไหนก็เจ้างูเขาเฮี้ยน
โอ้ค่ะ
ได้ สามตัวเลย
ค่ะ
ได้น้ำมนต์นะ
ค่ะปู่
ไปสูดถอนไปยังเฮ็ดให้เพิ่น เฮ็ดเรียบร้อย บ่จะเขาปุ๊บเพิ่นก็มาปั๊บเลยล่ะพวกเพิ่นรู้จักว่างูเขาเฮี้ยนต้องสะเดาะเคราะห์ฮ้อนนะ
งูเขาเฮี้ยนนี่มันบ่ดีติค่ะปู่
คันว่าโซกๆก็ดีแหละแต่ว่ามันมันเพราะว่าเพิ่นตามหลักเพิ่นว่าสัตว์ สัตว์เขาเฮี้ยนเขาซ่านมันก็เพราะมันมันเป็นร่างบ่ดีจังซี่นะ
อ๋อค่ะ
ก็เลย ไปแจ้งให้เพิ่นอยู่ในน้ำมนต์ สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหกค่ะปู่
สามตัวเลย
ค่ะ
นั่งสมาธิก็เห็น เจ็ดหกแลนลูกบุบบุบบุบมาเลย
อืมค่ะปู่
มันตัวนี้คือสิมาคือจังไงคือมันคือมีมีแต่ที่มีแต่ตัวนี้บาดนี้เขาเจ้าเสียบมาเฮ็ดได้ ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหกค่ะปู่
อืมเด็กเสียกได้เนี่ย
ค่ะ
เขาจับกูก็ที่ เอ่อ หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหรือจะเป็นสี่ละหรือสิหกหนึ่งเป็นอะไรสี่ละ
ค่ะปู่
เราจับเอาเราจะจับเอาเราจะขยายมัน
ค่ะ
ได้ได้ได้สามตัวมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขหกตัวนี้
ค่ะปู่
มันจะเป็นเก้าหนึ่งหรือแล้วแต่เนาะ
ค่ะปู่
วันอาทิตย์มีอยู่เด้อล่ะ จันทร์สี่อาทิตย์ไหม
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
ค่ะปู่
เอองามเลย เรียนริ้ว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 หมดเนี่ย
เล่นดีขนาดตีค่ะปู่
เออนางตัวตัวเลขนางไปเห็นหกเจ็ดเรียนมาเดี๋ยวป่ะ
หกเจ็ดว่าติค่ะปู่
เออ เสียบก็ว่าแต่ว่าขั้นข้อมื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 อพอดี
เลข เขามากระซิบบ่คะปู่
ฮะ
เพิ่นมากระซิบบ่คะ
บ่บ่บ่ได้กระซิบแต่ว่าลิมิตเห็นเดี๋ยวซื่อ
นิมิตเห็นหกเจ็ดติค่ะปู่
ๆมันเหมือนเขาว่าลิมิตให้เห็น
ค่ะ
งามอยู่เด้
อืมค่ะปู่
เคยออกอยู่เด้มันเคยออกแต่กี้ออกนำนี่ดีเด้ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกศูนย์นี่เนาะตัวเก่าเนาะ
ค่ะปู่
แต่กี้ออกซ้ำๆนี่ดีเด้
ค่ะ
อืมมันสิเที่ยวแต่ของเก่าว่าแต่ศูนย์แต่สามศูนย์เก้าก็ของครูจันทรเขาสามกองเนาะ
ค่ะปู่
เออ ส่วนนั้นโอ้คนปลดหนี้ได้หลายเนี่ย
แม่นค่ะปีปีกายปีก้อนนี่เนาะค่ะปู่
เออ
เข้าสามกองนั่นน่ะปีก้อนนี่ล่ะ
เขาสามกองเออ
ค่ะปู่
พระเจ้าทั่วมาบึ้มบั่มบึ้มบั่มเอ้ยปลดหนี้ได้หลวงปู่ห้องเทิงไห้ก็มีไหม
ค่ะ
อืมคนถือเลขก็ไห้เด้บ่ บ่แม่นว่าบ่ไห้เด้
ดีใจนะคะปู่ก็หายแล้วเนาะค่ะ
หมดหมดหนี้ เออหมดหนี้หมดสินไหม
ค่ะ
อืม มันมันสวงวะโลดเด้เนาะ
แม่นค่ะ
มันมันนี่มันสิมันสวงวะโลดเด้คน
มันสบายสบายแล้วนะคะปู่ทำมินี่โอ้ ถึงแนวหม้องมื้อจ่ายมานี่จักสิไปหาไสนี่คิดยากอยู่เดะค่ะปู่
จังว่าล่ะ
ค่ะ
ว่าก็เลยว่าตัวนี้ลองเบิ่ง
ค่ะ
ทำตัวเดี๋ยวก็เรียนดีเลยบ่มีขี้เทียนอื่นเด้
ค่ะ
ขี้เทียนบ่ไหวเลย
งามขนาดติค่ะปู่
มันไหล งามมันไหลงาม
เออค่ะ
มันมันตัวตัวแรกมันก็เป็นหกนั่นละ
ค่ะ
ตามที่ที่เห็นอยู่ในอันอยู่ในอันขันมันแล่นนี่เป็นหกแล้วเป็นศูนย์มาเป็นหนึ่งเนี่ย
ค่ะ โอ้ลงหกก่อนแล้วก็มาศูนย์มาหนึ่งติค่ะปู่
เป็นสั่นเนี่ยมันมันมันสิไล่กันไปเลยเนี่ย
ค่ะปู่
แต่ปูก็เลยมาเอาศูนย์หนึ่งหกไปสี่ซื้อ
ค่ะ
ตัวแรกมันคือ หกศูนย์หนึ่งสี่แล้ว
ค่ะ
อยู่ในน้ำมนต์มันจะเป็นมันแรง
ค่ะปู่
ก็มั่นใจอยู่เมื่อคืนมาก็มาฝันครูจันทรบอก ว่าอันมามามาบอกคือกันไหม
ครูจันทรระวังไหนค่ะปู่คะ
แล้วก็ว่ากระตาหกกระตาว่าซั่นกระตาป่าว่าซั่น
อืมค่ะ
หกหนึ่งกับ หกแปดกันตัวว่าซั่นเนาะว่า
หกหนึ่งกับหกแปด
ตัวเก่าตัว
ค่ะ
ตัวเก่าน่ะเราไปว่าลืมกระตามันๆเด้อว่าซั่นเราก็สิไป
อ๋อ
กระตามันๆเนี่ยกระตาว่าซั่น
ค่ะ
ปลาเต็มนะแต่ว่าปลาลาดปลารดปลาคอปลาเค็งปลา ดุกแล้วในในตา
เออค่ะปู่
บ่อนบ่ตายทำเนี่ยสดๆเละบิ่วริ้วๆอยู่
อืม ค่ะ เราก็เลยมาบอกว่าติค่ะปู่ว่าอย่าลืมว่าติค่ะ
เออ
อืมจ้ะปู่
อยู่ในยันสี่ทิศก็มีเด้
ค่ะ
หก ศูนย์หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งก็มีได้ป่ะเนี่ย
ค่ะ
ส่วนนั้นเนี่ยโยมโยมมันปู่เคยปล่อยไปอ่า สามแปดแปดแต่ก่อนๆมันสิออกว่าเคยปล่อยเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าได้มันก็ออกน้ำกลนเสียหมด
ค่ะปู่
ตะกี้เป่าไหมมันมันมือวันหยัง ปู่ไปปล่อยไปเบิ่งอันเก่านี่เนาะ
ค่ะ
มันไปอย่างดีไหมวงกลมอย่างดีไหม
อืม มันมันออกย้อนหลังบ่ติค่ะปู่
ลองย้อนหลังไหม
ค่ะ
คึมเดี๋ยวนี้คึม
คือกันล่ะค่ะเมื่อคืนนี่ฝนตกนี่ค่ะปู่ฝนตกหมดคืนเลยค่ะ
คึมตก ตกคือกัน ตกอีพี่ก็ตกวันเขาก็บ่ได้โยมจุ่มเปียดๆอยู่นี่
<laughs> ค่ะปู่
เทวดาละเทวดากลั่นแกล้งแล้ว
<laughs>
บ่ได้ก็ได้วันเขาบ่ได้แล้ว
ว่านเขาบ่ได้แต่เฮ็ดเกิดว่าติค่ะปู่
น้ำไหล เอออย่างนี้สันตะเห็นนะครับ กับเพิ่นอีรอกับเพิ่น แกงหน่อไม้แม่นละ
<laughs> ค่ะปู่
นั่นเด้อดูมันเด้
ค่ะ
ใกล้ๆจบบ่ติ
ก็จบแล้วค่ะปู่พอดีค่ะปู่ให้พรก็พอดีแล้วค่ะปู่คะ
ให้พรให้พรให้พรญาติโยมมันมีความสุขความเจริญ สุขกันได้ก็บ่คือ บ่มีโรคมีภัยแล้วเพิ่นว่ามันแม่นสิมีเงินแสนเงินล้านก็มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรง ตัวนี้ล่ะตัวสำคัญคือให้รักษาสุขภาพให้แข็งแรงแบบซี่ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้อ่าเบิ่งแล้วรวยสิเฮารวย channel เด้อมันก็ ให้มีสุขภาพแข็งแรงดีอายุมันกว่ายืนกินข้าวแซ่บ กดไลค์กดแชร์ ให้สุขภาพคนหมันกับ วันที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
เออสุขมันหมันสุขสุขคนละกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คือคลิปเสียก
ค่ะ
คลิปเสียกคลิปเสียก วันนี้ก็แอดมินก็เดินทางปลอดภัยไปซื้อคนกดไลค์กดแชร์ให้
ค่ะปู่
กดสุขเจริญเด้อ ให้
ขอบคุณปู่ค่ะ
ลูกก็ต้องอยู่กับแต่วิธีตัวพ่อแม่นั่นละ
ค่ะ
เออเจริญพรเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ
โอ้ เจริญพรแมวท่านได้มา
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางอ่าจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราก็มีแนวทางมาฝากนะคะอ่าเป็นเลขน้ำมนต์แล้วก็เลขเชือกเลขขันน้ำมนต์นะคะสะเดาะเคราะห์เลขเชือกแล้วก็ครูจันทรเรามาย้ำแนวทางนะคะ พี่น้องคะอ่าเลขน้ำมนต์นะคะเพิ่นมาเพิ่นให้ปู่ไปสะเดาะเคราะห์ให้นะคะ ได้มาสี่เจ็ดหกค่ะพี่น้องคะสี่เจ็ดหกนะคะ เลขเชือก ศูนย์หนึ่งหกนะคะศูนย์หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเก้า แล้วก็ปู่เรานั่ง นั่งสมาธินะคะได้หกเจ็ดนะคะเป็นเลขอ่าในเชือกนี่แหละพี่น้องก่อนที่ปู่เราสิเฮ็ดอิหยังต่างๆนะคะเราสินั่งสมาธิก่อนนะคะ พี่น้องคะเราเห็นหกเจ็ดนะคะ พี่น้องคะครูจันทรค่ะหกหนึ่งกับหกแปดบัดนี้ครูจันทรเราก่อนสิกลับเราบอกว่าอย่าลืมว่าเข่งเนี่ยมันเป็นกลมๆว่าสั่นพี่น้องก็เลยใส่ศูนย์หกหนึ่งกับศูนย์หกแปดให้พร้อมนะคะพี่น้องคะจะได้ก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะแนวทางเช้านี้นะคะอ่าจังใดก็ให้พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณ พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ